ซูเปอร์มูนมาแล้ว เตรียมตัว 14 พฤศจิกายนนี้ เราจะสามารถมองเห็นพระจันทร์เต็มดวงที่ใหญ่ที่สุดของศตวรรษที่ 21 ในวันที่ 14 พฤศจิกายน วงโคจรของดวงจันทร์เป็นรูปไข่ ซึ่งเป็นสาเหตุให้ขนาดของดวงจันทร์มีการเปลี่ยนแปลงในสายตาของผู้สังเกตการณ์บนโลก จุดที่ดวงจันทร์โคจรเข้าใกล้กับผิวโลกมากที่สุด เรียกว่า perigee และจุดที่ดวงจันทร์โคจรออกห่างจากโลกมากที่สุด เรียกว่า apogee การหมุนหนึ่งรอบของดวงจันทร์จะใช้เวลาประมาณ 8.85 ปีโลก ขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์จะเกี่ยวเนื่องกับการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์และโลก พระจันทร์เต็มดวงจะปรากฏขึ้นเมื่อดวงจันทร์โคจรมาอยู่ด้านตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ และหันด้านที่ได้รับแสงเข้าสู่โลก ซูเปอร์มูนจะเกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์เต็มดวง เกิดขึ้นเมื่อโคจรมาอยู่ใกล้กับโลกมากที่สุด ในขณะที่ Micromoon จะเกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์เต็มดวง เกิดขึ้นขณะดวงจันทร์โคจรห่างจากโลกมากที่สุด ปกติซูเปอร์มูนจะใหญ่ขึ้น14%และสว่างขึ้น30%เมื่อเปรียบเทียบกับพระจันทร์เต็มดวงธรรมดาธรรมดา ซูเปอร์มูนจะเกิดขึ้นอีกครั้งในวันที่ 14 ธันวาคม แม้ว่าจะไม่ใหญ่เหมือนของวันที่ 17 พฤศจิกายน แต่ว่าก็อย่าพลาดชมนะคะ ไม่งั้นต้องรอไปจนถึงปี 2034 กว่ามันจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ดูแล้วรู้สึกยังไง อย่าลืมกลับมาฝากคอมเมนต์ด้วยนะ